สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 16 กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ chelsea ล็อกเป้าคว้าดาวยิงเฟเยนูร์ดเสริมแนวรุกตลาดหน้าหนาวนะ โดยงานนี้ทาง chelsea นะฮะสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวซานเดโก คิมิเนสศูนย์หน้าทีมชาติเม็กซิโกของเฟเยนูร์ดในศึกเอเดเรวิชีลีกฮอลแลนด์ไปล่าตาข่ายตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าดาวยิงวัย 22 ปีรายนี้ย้ายจากทางคลับอาซูรูนะฮะในบ้านเกิดมาเล่นกับเฟเยนูร์ดเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้ว และก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดทันทีด้วยการซัดไปมากถึง 23 ประตูจากทั้งหมด 45 เกมรวมทุกรายการ โดยปีนี้คิมิเนสยังร้อนแรงเช่นเดิม หลังซัดไปมากถึง 5 ประตูจากทั้งหมด 5 เกม ขณะเดียวกันทางมาริซิโอ โปเชตติโนนายใหญ่ chelsea เองก็ยังมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาร่วมงานอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ทางคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูเพิ่งย้ายมาจากทางแอร์เบซิกได้รับอาการบาดเจ็บยาวและเหลือเพียงแค่นิโคลัสแจ็กสันให้ใช้งานเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทางโปเชตติโนนั้นพิจารณาคิมิเนสอย่างจริงจัง โดยมองว่าหัวหอกจังโก้มีคุณสมบัติครบถ้วนในการเข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับ chelsea รวมถึงอายุอย่างน้อยและสามารถพัฒนาได้อีกไกลสำหรับทางคิมิเนสยังคงมีสัญญากับเฟเยนูร์ดถึงปี 2027 และมีค่าตัวประมาณราว 30 ล้านปอนด์ในขณะนี้ เอาละยังไงคนนี้เหนียวจริงๆโรนัลโดยกอดีตแข้งอาร์เซนอล chelsea คู่แข่งสุดหินของเขา โดยงานนี้ทางคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสจากสโมสรอัลนาเซอร์ทีมในศึกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียเผยชื่อคู่แข่งที่สุดหินและต่อกรได้ยากลำบากที่สุดตลอดช่วงเวลาที่ค้าแข้งในวงการลูกหนังในขณะนี้ซึ่งกัปตันทีมชาติโปรตุเกสในวัย 38 ปีมีโอกาสจะได้ดวลกับคู่แข่งที่สุดหินมากมายตั้งแต่สมัยที่เล่นให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนราชชุดขาวเรอัล มาดริดปีศาจแดง Manchester United 2 ช่วงระยะเวลาและก็ม้าลายจูเวนตุสโดยช่วงต้นอาชีพการค้าแข้ง CR7 ได้ใช้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยเทคนิคและก็มักทำให้กองหลังต้องปั่นป่วนเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่วิ่งเร็วเท้าไวและก็เลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวมีสไตล์ก่อนจะถูกปรับมาเล่นตำแหน่งหน้าเป้าจะทำให้เขาได้กลายเป็นยอดดาวยิงอย่างในปัจจุบันนี้ สำหรับการเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นริมเส้นเป็นกองหน้าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทำให้เขาต้องต่อสู้กับกองหลังหลายรูปแบบแต่กระนั้นก็มีสตาร์แนวรับในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้โรนัลโดต้องเจอกับงานสุดยากแสนยากลำบากทุกครั้งที่ต้องปะทะแข่งกันนักเตะที่ทำให้เฮโดต้องปาดเหงื่อทุกครั้งที่ดวลกันนั้นก็คือเอชลีโคซึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่เก่งที่สุดในยุคของพรีเมียร์ลีกหลังนักเตะเคยเล่นให้กับทางอาร์เซนอลและก็ chelsea โดยปัจจุบันแอชลีย์โคแขวนสตั๊ดไปแล้วและตอนนี้ก็รับบทบาทเป็นโค้ชให้กับยูอังกฤษ U21 ปีส่วนคาร์บี้เคาน์ตี้และก็เอเวอร์ตันในขณะนี้ นอกจากต้องเจอกับในช่วงเกมลีกแล้วนะฮะ แมตช์ระหว่างทีมชาติระหว่างโปรตุเกสกับอังกฤษก็นำทั้งสองคนนั้นมาดวลกัน โดยทางโรนัลโดก็ให้เหตุผลที่โคเป็นคู่แข่งที่สุดหินที่สุดที่เคยเผชิญหน้ากันมานะว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีผมมีโอกาสได้สู้อย่างเต็มที่กับแอชลีย์โค เขาไม่ยอมให้คุณได้มีเวลาหายใจเลย เขาเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงที่เขาอยู่ในฟอร์มพีคที่สุดแล้ว ทั้งรวดเร็วว่องไวและก็เสียบสกัดได้อย่างแม่นยำ คุณรู้ได้เลยนะว่าเมื่อต้องเจอกับเขา มันไม่ใช่เกมที่ง่ายอย่างแน่นอนนะ อดีตสตาร์แมนยูก็เรอัล มาดริดคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ด้วยคุณภาพที่มีโปเชตติโน่มั่นใจ chelsea ได้กลับไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปในช่วงซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้ทางมาริซิโอ โปเชตติโน่ผู้จัดการทีมของ chelsea แสดงความมั่นใจได้เลยว่าสิงห์คราม chelsea จะได้กลับไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้าด้วยคุณภาพของนักเตะ โดย chelsea จบฤดูกาลด้วยผลงานที่น่าผิดหวังเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมา หลังได้อันดับที่ 12 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่งผลให้พวกเขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรปรายการใดๆเลยในช่วงซีซั่นนี้ ก่อนที่ chelsea จะตัดสินใจดึงตัวโปเชตติโน่มาทำหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ เพื่อจะกู้วิกฤตสโมสรก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้น พร้อมมีการลงทุนในการเสริมทัพเป็นจำนวนมาก ซึ่งพวกเขาก็ปิดดีลแข้งดังอย่างมอยเซส คาเซโด นิโคลัส แจ็กสัน และก็คริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู เป็นต้นมาร่วมทีม โดยถึงแม้ว่าทางสิงห์คราม chelsea จะออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ไม่ค่อยดีนัก หลังมี 4 คะแนนจากทั้งหมด 4 นัด อยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนน ทว่าโปเชตติโน่ได้ให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นใจว่าคุณภาพของนักเตะที่มีอยู่ ทีมจะได้กลับไปลุยฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า โดยสถานการณ์เช่นนี้ ผมคิดว่าจะดีกว่าสำหรับเราที่ไม่ต้องไปยุโรป เพราะเรานั้นมีผู้เล่นที่บาดเจ็บ 11 หรือ 12 คน ผมคิดว่าตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเราสามารถฟื้นตัว และสามารถแข่งขันได้มากยิ่งขึ้น แต่สำหรับ chelsea สิ่งที่สำคัญคือต้องมีส่วนร่วมในการแข่งขันระดับยุโรป แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในมือของผมแล้ว นั่นคือความจริง แน่นอนว่าเราจะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันระดับยุโรปในฤดูกาลหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยกับคุณภาพที่เรามีอยู่ในเวลานี้ วิเคราะห์บอลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2023 คู่ระหว่าง chelsea ปะทะกับทางบอร์นมัธในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยกันนี้นะผมคู่นี้นะฮะจะเตะกันที่สนามไวทาลิตี้สเตเดียมจะเตะกันผ่านทางช่อง True Premier Football 1 แล้วก็ True Premier Football 2 โดยกันนี้เรามาดูผลงาน5นัดหลังสุด และก็ความพร้อมของทั้งสองทีมกันดีกว่า เริ่มทางฝั่งทางบอร์นมัธกันก่อนกันละกัน โดยผลงาน5นัดหลังสุดของเขานะฮะก็จะมีวันที่ 12 เดือน 8 2023 เสมอเวสต์แฮมไป 1-1 วันที่ 19 เดือน 8 2023 แพ้ Liverpool 1-3 26 เดือน 8 2023 แพ้ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไป 0-2 30 เดือน 8 2023 ชนะสวอนซีไป 3-2 และวันที่ 2 เดือน 9 2023 เสมอเบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 ในครั้งนี้ โดยกันที่ทางเดอะเชอรี่นะฮะประมัดทีมอันดับที่ 16 ของตารางคะแนน แข่งทั้งหมด 4 นะฮะเสมอ 2 แพ้ไป 2 ได้ 4 แต้มมีทั้งหมดเสียไป 8 มีทั้งหมด 2 แต้ม โดยเกมล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด 2-2 น่าเสียดายที่พวกเขาเกือบจะชนะอยู่แล้ว แต่มาโดนตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+3 พลาดเก็บ 3 แต้มไปอย่างน่าเจ็บใจ โดยความพร้อมของทีมในแมตช์นี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานอเล็ก สกอต ดองโก วาตารา เอเมเรโน มาส ออนเดส ไรอัน เฟเดริก และก็ไทเลอร์ อดัม คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะวางแม็ก อาบรอน อันบริยา ซาบันจี มาโกส เซเนซี มิรอส เคอร์แคช แดนกลางจะวางบรูอิส คุก ไรอัน คิสตี้ จัสติน ไคเวิร์ช ฟิลิป บินริง อองตวน เชเยโม หน้าเป้าจะวางโดมินิก โซลันสกี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันพรุ่งนี้นั้นก็จะมีผู้รักษาประตู เนโต้ กองหลังก็จะมีแม็ก อารอน อินบริยา ซาบันชี มาโกส เซเนซี มิรอส เคอร์เคส กองกลางก็จะเป็นรูอิส คุก ไรอัน คิสตี้ จัสติน ไคเวิร์ช ฟิลิป บิลลิง อองตวน เซเมโย กองหน้าก็จะเป็นทางโดมินิก โซลันสกี้ ส่วนทางภาคฝั่งความพร้อมนะฮะทางฝั่ง chelsea ผลงานทั้งนัดหลังสุดของพวกเขาก็จะมีวันที่ 13 เดือน 8 2023 เสมอ Liverpool 1-1 20 เดือน 8 2023 แพ้เวสต์แฮม 1-3 25 เดือน 8 2023 ชนะลูตันทาวน์ไป 3-0 30 เดือน 8 2023 ชนะ AFC วิมเบิลดัน 2-1 และวันที่ 2 เดือน 9 2023 แพ้ฟอเรสต์ 0-1 โดยถึงสิงห์บลู chelsea ทีมอันดับที่ 12 ของตารางคะแนน แข่ง 4 นัดชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ได้ทั้งหมด 5 เสียไป 5 มีทั้งหมด 4 แต้ม ถือว่าผลงานของพวกเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วง เกมล่าสุดก็โดนนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกมาเหยียบจมูกถึงถิ่น 1-0 ถือเป็นงานหนักเอาเรื่องนะฮะสำหรับทางมาริซิโอ โปเชติโนในการกอบกู้วิกฤตของทีมที่กำลังร่อแร่ในตอนนี้โดยความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ยังไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทางคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู เวสลีย์ โฟฟาน่า อาร์มันโด โบรยา มาคัส มันจิเนลี เบอร์นัว เมนาซิล คารานี่ ชุกบูเมกา เชฟโบชารูบา และก็ริชเจมส์ด้านโรเมโอ บราเบียกองกลางป้ายแดงของทีมที่บาดเจ็บระหว่างซ้อมและอาจจะต้องพักราว 6 สัปดาห์ คาดว่าจะ ใช้ในระบบ 3-4-2-1 แนวรับจะวางอักเซล ดิซาซี เจโก ซิลวา ริวานโคฟิลแดนกลางจะวางมาโร กุสโต คอนเนอร์ การักเกอร์ มอยเซส ไกเซโด เบนซิเวล เอนโช เฟอร์นันเดส ราฮิม สเตอร์ลิง หน้าเป้าวางนิโคลัส แจ็กสัน โดยการนี้มาคาดการณ์11ตัวจริงนะครับผมทางฝั่ง chelsea นั้นจะมาในระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่โรเบิร์ต ซันเชส อักเซล ดิซาซี เตโก ซิลวา บริวายโคฟิล มาโร กุสโต คอนเนอร์ การาเกอร์ มอยเซส กาเซโด เบนซิเวล เอนโช เฟอร์นันเดส ราฮิม สเตอร์ลิง และก็นิโคลัส แจ็กสัน โดยบทวิเคราะห์งานนี้บอร์นมัธเนี่ยเล่นได้ดีในเกมที่แล้ว พวกเขาเนี่ยเข้าใกล้ 3 คะแนนอยู่แล้วเชียวจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บจนสุดท้ายแล้วทำตีนแตกนะฮะโดนตามตีเสมอเก็บได้เพียงแค่1แต้มแบบไม่น่าให้อภัยแบบนี้เจ้าถิ่นคงจะมีบทเรียนในเกมที่แล้วและคาดการณ์กันว่าน่าจะเน้นเป็นพิเศษในเกมนี้ส่วนทางฝั่ง chelsea ฟอร์มตกอย่างน่าใจหาย พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวจากทั้งหมด 4 นัด และก็แพ้ไปแล้วถึง 2 เกม เท่านั้นยังไม่พอ ฟอร์มการเล่นยังไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเลยสักเกมเดียว รวมไปถึงนักเตะหน้าใหม่อย่างมอยเซส กาเชโดก็ยังเค้นฟอร์มเก่งออกมาไม่ออก ถือเป็นงานท้าทายของมาริซิโอ โปเชตติโน และถือเป็นการวัดกึ๋นกุนซือชาวอาร์เจนตินด้วย ว่าจะมีฝีไม้ลายมือเก่งกาจเพียงใด ในการที่จะพาทีมกลับมาสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้กันอีกครั้ง และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ